กราบสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้อง สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ พบกับ สมจิตรสมประเสริฐร่วมศึกษาไปด้วยกันอีกหนึ่งวันนะครับ หรืออีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้ผม ได้นำพระกรุนะครับ เป็นพระกรุที่อายุหลายร้อยปีนะครับ กรุสุโขทัยนะครับ เป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นพระกรุเปิดโลกนะครับ พระองค์นี้นะครับชื่อว่า พระกรุเปิดโลก กรุเต๋าทุเรียงนะครับกรุเต๋าทุเรียง นะครับ ลักษณะขององค์พระจะเป็น เอ่อพระพุทธยืนยืนตัวตรงนะครับ แล้วก็มือทิ้งดิ่งลงมา เขาเรียกได้สองอย่างนะครับ เรียกได้สองอย่างคือเรียกว่า พระร่วงเปิดโลก หรือพระร่วงทิ้งดิ่งก็ได้นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนมาชม พระกรุเก่าเนี่ยเราต้อง เราต้องรู้ด้วยนะครับว่า พ <coughs> ระกรุเก่าเนี่ย ดินจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ถ้าเป็นดินออกใหม่ๆแดงๆนะครับ เอ่อเนื้อดินจะไม่ค่อยพรุนๆนะครับ อันนั้นก็จะเรียกว่าดินใหม่นะครับ องค์นี้ เป็นดินเก่านะครับ คือพระถึงยุคนะครับ เนื้อลักษณะขององค์พระเนี่ยจะเป็น ออกสีน้ำตาลดำๆนะครับ คือ คือถ้าเราศึกษากันจริงๆเราก็จะรู้นะครับเนาะ ที่ผมเอาพระร่วงเปิดโลกกรุเตาทุเรียงมาให้เพื่อนชมเนี่ยก็คือว่าอยากให้เพื่อนๆศึกษา ไปด้วยกันนะครับ ศึกษาไปด้วยกันว่า เวลาที่เราจะเช่า พระเนื้อดินนะครับ เนื้อดิน อย่างเช่น นางพญาหรือ นางพญาพิษณุโลกหรือซุ้มกอ หรือทุ่งเศรษฐีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องดูดินให้เป็นก่อนนะครับ ดินน่ะจะมี แน่นๆนะครับ จะมีลักษณะแบบแน่นๆ ถ้าเป็นถ้าเป็นพระ ดินเก่านะ ดินเก่า ลักษณะจะแน่นๆนะครับ และเนื้อจะแกร่งๆนะครับ องค์นี้คือเก่ามากครับ เก่ามาก ดินเลยเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวผมลองส่องให้เพื่อนๆชมสักนิดหนึ่งนะครับ ว่า ดินเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ พระกรุ ขึ้นชื่อว่าพระกรุนะครับ ก็ต้องมีคราบกรุนะครับ เหมือนกับพระสมเด็จเช่นกัน จะมีคราบกรุติดตามองค์พระนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยคราบกรุจะติดอยู่เนี่ยตามองค์พระ เอ่อราคาเช่าซื้อกันก็ กรุเตาทุเรียนก็อันดับต้นๆนะครับของพระกรุ พระร่วงเปิดโลกนะครับก็มีราคาสูงอย่างเช่นกันนะครับ แต่ว่าไอ้เรื่องราคาเนี่ยผมไม่ทราบแล้วครับอยู่ที่ว่าเราจะ ตกลงราคากันเช่าซื้อกันยังไงนะครับแต่ว่า ก็เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังด้าน เอ่อเขาเรียกว่า เมตตามหานิยมนะครับคือพระร่วงเปิดโลกเนี่ยเมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับเขาตำนานเขาว่าอย่างนั้นนะผมก็ ว่าตามเขาไปนะครับ ผมเอาพระร่วงเปิดโลกทิ้งดิ่งกรุเตาทุเรียนเพื่อนๆชมเนี่ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยดูไปด้วยกันนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่เขาอยากจะได้พระเนื้อดินพระกรุเก่าๆแต่ดูไม่เป็นอะไรเงี้ยดูไม่เป็นก็ บางทีเราก็อาจจะโดนหลอกนะครับได้พระ ไม่ถึงกับกรุเก่านะครับอาจจะเป็นพระใหม่อะไรเงี้ยอยากให้เพื่อนๆได้ศึกษาไปด้วยกันนะครับ ก็ เวลาเราดูพระดูอะไรนะครับแล้วก็ฟังเขานะครับฟังเขาคนนู้นคนนี้เขาพูดบ้างนะครับเราอย่ารั้นนะครับอย่ารั้นคือเวลาใครให้ดูพระอะไรเราก็ดูอย่างนั้นแหละครับแต่ว่าเราก็ต้องศึกษาไปด้วยนะครับถ้าเขาพูดผิดพูดอะไรแล้วก็ไม่ต้องว่าเขาเราก็แค่ จดจำไว้แล้วเราเอามาปฏิติดประต่อกันนะครับคือ ตัวเราเองอ่ะจะต้อง หมั่นดูพระอยู่เรื่อยๆด้วยนะครับดู ดูแบบเนื้อใหม่มั่งเนื้อเก่าบ้างนะครับดูจนเราจนเราจำได้นะครับทีนี้เราเวลาเราไปเช่ามาใช้ <coughs> มาคล้องคอเราเราก็จะได้รู้ว่าโอ้นี่คือพระเก่านะพระดีถ้าพระที่ ที่เขาทำมาแบบไม่ไม่ใช่พระกรุไม่ใช่เกจิเก่าๆที่สร้างขึ้นมา แล้วเราก็ไม่ทราบนะครับแล้วก็อาจจะได้พระที่ว่า ไม่ผ่านการปลุกเสก นะครับคือพระเนี่ยถ้า ผ่านการปลุกเสกผ่านพุทธาภิเษกที่ว่า ดีๆนะครับเราก็จะได้พระดีนะครับ แต่ถ้าพระบางองค์เนี่ยไม่ได้ผ่านการปลุกเสกเลยอะไรเลยเงี้ยเราก็ได้มาเราก็ได้แค่ เอ่อคล้องคอแต่พุทธคุณเนี่ยนะครับ พุทธคุณก็ไม่ค่อยดีเท่ากับพระที่ว่าเก่าใช่ไหมล่ะครับ พระเก่าพระเกจิโบราณเขา ปลุกเสกกันเนี่ย ยังไงก็ต้องดีกว่าพระใหม่ที่ไม่ได้ผ่านการปลุกเสกบางองค์อ่ะ ก็พยายามดูเอานะครับวันนี้ผมก็ เอาพระกรุเตาทุเรียนมาให้เพื่อนชมเนี่ยก็ พยายามให้เพื่อนดูเนื้อดูอะไรกันนะครับ บางทีอ่ะ <coughs> เราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่า เวลาคนอื่นเขาพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้ไปไง เราก็ต้องฟังเขาด้วยนะครับฟังเขาบ้างนะครับเราจะได้เปิดโลกเปิดหูเปิดตานะครับแล้วก็เปิดความรู้ให้กับตัวเราเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราก็รั้นอย่างนั้นนะครับ เราต้องฟังนะครับเหมือนผมเช่นกันนะครับผมก็ต้องฟังคนโน้นคนนี้คนนั้นเวลาเขาเปิดให้เราดูเขาเอาให้เราดูเราชมแล้วก็พยายามศึกษาไปจนสามารถที่จะดูพระเนื้อดินเป็นนะครับ พระเนื้อดินสมัยโบราณนะครับก็มีทั้งเนื้อสีดำ เนื้อสี แดงนะครับก็มีหลายเนื้อ อย่างเช่นเนื้อองค์นี้นะครับจริงๆแล้วเป็นเนื้อสีดำๆนะครับแต่ว่า เนื่องจากกาลเวลาเก่ามากนะครับก็เลยลักษณะก็เลยลักก็เหมือนกับหินเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับผมส่องเพื่อนๆดูนะครับเหมือนหินเลยนะครับ พระร่วงทิ้งดิงเนี่ยหรือพระร่วงเปิดโลกเนี่ยกรุเตาทุเรียงเนี่ยเป็นพระกรุที่ ที่มีความนิยมนะครับนิยมเช่าซื้อกันในราคาที่สูงพอสมควรนะครับเป็นพระที่ คนไทยเราเนี่ยเขานิยมและศรัทธานะครับ แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งนะครับคือเป็นพระ ทุ่งเศรษฐีนะครับทุ่งเศรษฐี ที่เขานิยมกันแต่ว่าทุ่งเศรษฐีเขาจะนิยมองค์ที่มีลูกบอลนะครับลูกบอลยังไงก็คือตรงเวลาเราดูนะครับจะมีลูกบอลอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับตรงนี้จะมีลูกบอลคล้ายๆลูกฟุตบอลนะครับกลมๆนะครับคือพิมพ์นั่นแหละเป็นพิมพ์ที่เขานิยมกันทุ่งเศรษฐีนะครับเนาะ ถ้าซุ้มกอซุ้มกอก็เช่นกันซุ้มกอก็ เราพยายามดูวงแขนขององค์พระลึกๆให้ลึกๆไว้นะครับลึกๆไว้แล้วจะส่องดู จะมีคราบกรุ คราบน้ำคล้ำนะครับที่ติดอยู่ข้างในคือคราบพวกนั้นน่ะ จะเกาะแน่นเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ถ้า เราส่องดูปุ๊บคราบข้างในเนี่ยมันออก สามารถที่จะถูๆอะไรเงี้ยออกง่ายนะคือไม่ใช่นะครับเราต้องดูให้ดีๆนะครับอย่างเงี้ยเราถูยังไงยังไงเงี้ย ก็ออกยากนะครับเพราะว่าเป็นพระโบราณนะครับติดคราบกรุเนี่ยติดมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะครับโอ้พระองค์นี้เขาบอกว่าอายุพระเนี่ยครับเป็นร้อยร้อยปีเลยนะครับ วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายก็เอาพระร่วงเปิดโลกมาให้เพื่อนได้รับชมกันแล้วนะครับก็ขอเพื่อนๆทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับมีสิ่งใดก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับเราต้องมาพูดมาคุยกันนะครับมา เอ่อสำหรับท่านที่มีความรู้ก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าผมพูดจุดตรงนู้นตรงนี้ผิดนี้นี่แบบนี้นะครับ คือผมอาจจะพูดติดขัดนิดหนึ่งนะครับ ก็มาอธิบายให้ฟังว่าโอ้ยจุดตรงนั้นตรงนี้ที่ สมจิตสมประเสริฐพูดไม่ถูกต้องนะครับเอ่อเราจะได้รู้ไปด้วยกันนะครับเนาะแล้วก็ เราก็จะจะมีความรู้ไปด้วยกันเราก็ พอเวลาเราไปชงไปเช่าเข้ามาเอามาใช้เนี่ยเราก็จะได้พระดีๆนะครับก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่แวะมาให้กำลังใจและรับชมสมจิตสมประเสริฐขอบคุณครับสวัสดีครับผม